เหลือลูกเดียวเร็วเร็วเร็ว จื้อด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 ื้อเหมยเต็มแล้วค่ะมาฐานต่อมาเลย B C หรืออะไรก็ได้ค่ะ1ตัวนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเราจะจบเกมนะคะยกมือขึ้นเราจะวัดเวลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านนะคะวันนี้ ช่อง Kateng Luke นะคะเหมยกับแชมป์ค่ะจะพาทุกคนมาเล่นเกมนะคะเรียกว่าเกมวัดความเร็วหรือประลองความเร็วค่ะโดยจะให้เหมยกับแชมป์เนี่ยแข่งกันทั้งหมด4ฐานนะคะโดยแต่ละเมื่อทำภารกิจเสร็จแต่ละฐานแล้วค่ะจนกระทั่งถึงฐานสุดท้ายนะคะเราจะมาวัดเวลากันว่าเหมยกับแชมป์เนี่ยใครจะทำได้เร็วกว่ากันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูดีกว่าว่าฐานมีอะไรบ้างฐานแรกนะคะก็คือฐานนี้ค่ะจะให้เหมยกับแชมป์นะคะเอาลูกบอลค่ะกลิ้งลงบน ตัวเหมือนคล้ายๆกับบันไดลิงอะค่ะให้ลูกบอลเนี่ยกลิ้งลงมาลงอยู่ที่ข้างล่าง6ลูกนะจ๊ะเมื่อเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะก็มาฐานต่อไปก็อาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะมีตัวเล็กอยู่ด้วยน้องเปรมเนาะฐานที่2ค่ะก็จะมีตัวนี้นะคะ นี่ กระดานบล็อกนะคะให้เหมยกับแชมป์เนี่ยหาบล็อกด้านซ้ายมือของน้องๆค่ะเห็นไหมคะจะเป็นรูปครอบครัวFamily นะคะ6ชิ้นเมื่อใส่เสร็จแล้วเราจะเข้าสู่ฐานที่3ค่ะฐานที่3ก็คือจิ๊กซอว์รูปสัตว์นะคะ จิ๊กซอว์รูปสัตว์ก็จะลวงอยู่นิดนึงค่ะเพราะว่าเปรมเล่นนะคะแต่แม่ก้อยจะเลือกมา2ตัวนะคะสัตว์ก็คือ ฐานเนี่ยค่ะให้เหมยกับแชมป์ต่อรูปสัตว์ให้เสร็จนะคะแล้วเข้าสู่ฐานที่5ค่ะแม่ก้อยจะมีกระดาษให้นะคะนี่เลยก็ให้เหมยกับแชมป์ค่ะเขียนตัวพยัญชนะนะคะ A B C หรืออะไรก็ได้ค่ะ1ตัวนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเราจะจบเกมนะคะยกมือขึ้นเราจะวัดเวลาเลยค่ะ สำหรับคนแรกที่จะเล่นเกมนี้คือใครครับ แชมป์ กติกานั่งพร้อมนั่งลงนั่งลงพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวฟังเสียงป้ายก็เริ่มเลยนะ1 2 3เริ่มแล้วนะเหมยพร้อมแล้วนะดูสิเหมย เหลือลูกเดียวเร็วเร็วเร็ว จื้อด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 ื้อเหมยเต็มแล้วค่ะมาฐานต่อมาเลยจื้อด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 ื้อเหมยไม่รอเลยนะจื้อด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 ื้อโอเคผ่านแล้วเกมที่2แชมป์มา เกมที่2จื้อจื้อดื้อเอาเร็วหา Family เร็วดื้อดื้ ได้แล้วนะจระเข้ค่ะดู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 สิงโตได้หัวแล้วจ้ะ ดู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  ดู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  ดู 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 ให้พี่ดีๆครับ เอาเสียเวลาไปเดี๋ยวแม่ก้อยตัดเวลาออกให้นะประมาณ3 วินาทีนะคะตัวก่อกวนมาแล้วนะตัวก่อกวนมาแล้วนะ โอเคเหมยมาเขียนตัวพยัญชนะเลยอ่ะ ดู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  ดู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 อ่ะพอเสร็จยังคะ แล้วแล้วโอเคดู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  นาทีแล้ว ดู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 เสร็จยังเจอหมดเลยนี่ไงสิงโตเนี่ย ดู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  ดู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 แล้ว ดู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  ดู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  นะนะนะ เปรมเชียร์หน่อยเร็วๆแชมป์แชมป์เร็วๆเร็วๆเร็วๆเสร็จยังเอามาเขียนพยัญชนะเร็วๆมา ทำเวลาโอ้โหช้ามากเลยเร็วๆโอ้ยเขียนเร็วๆหาดินสอบ้างเร็วๆ เสร็จแล้วยกมือนะเร็วๆเสร็จยัง ก็คือแชมป์มาใช้เวลาไปทั้งหมด1นาที45วินาทีนะคะส่วนเหมยใช้ไปอยู่ที่1นาที43วินาทีเหมยก็จะเร็วกว่าแชมป์นะ เพราะว่าแชมป์เนี่ยจะค่อนข้างช้ากว่านิดนึง เล่นคนเดียวแล้วค่ะยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะสนุกสนานกันมากเลยกับคลิปเกมวัดความเร็วระหว่างเหมยกับแชมป์นะคะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายหน่อย วัน